คำเตือน สุราเป็นเหตุทะเลาะวิวาทและอาชญากรรม และนำพาไปสู่ความพิการได้
เอา
พี่ครับกินเหล้าครับ
โอเค
ได้ได้ได้
ได้ครับได้
โอ้มีพิซซ่ามาด้วย โอ้ ขอ
ของพี่ขอผสมนะของพี่นะ
เข้มๆอ่ะ ผสมอะไรพี่
ผสมโค้กนี่แหละ
เอาจ้าเฮ้ยกินเหล้าพี่ เฮ้ย
นี่ครับแก้วพี่ครับ
จะดีเหรอ
ดีครับดีครับ ชนชนชนครับชน
เอ้ย
กินเหล้าคุณรู้ใจพันจอกก็ไม่เมา
แก้ว
เหล้าก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
หมดแก้วครับหมดแก้ว
โอ้โห
หมดแก้วครับหมดแก้ว
ไม่ไหวครับ
หมดแก้วครับ
พอละของพี่พอละ
ชนแก้วชนแก้วครับชนแก้ว
I'ma just rap a bunch of stupid shit and we just take whatever the fuck we're gonna use. Diablo, mami, está buena, mira tú está buena, tú pareces blanca, pareces morena, si te agarro, yo te agarro, te llevo pa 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 el carajo. Y que lo que. Pónselo en la cara, guay.
โทรศัพท์น้อง
ฮัลโหลเพื่อน ว่าไงจะไปต่อเหรอ
เอออยู่เฮียนเด้อ
โอเคเดี๋ยวกู
2 ทุ่ม
โอเคเดี๋ยวกูตามไปเดี๋ยวกูซื้อเหล้าไปอีก โอเคเจอกันเพื่อนเพื่อนรักเจอกัน เอาพี่หมดแก้วอีกสักรอบผมก็จะไป
ไปไหนวะ ไปไหนวะ
ผมจะไปต่อกับเพื่อนครับพอดีวันนี้วันเกิดเพื่อนนะ
อ๋อขับรถดีๆนะ
โอ้ยไม่มีดีครับพี่ตำอย่างเดียวครับตำแก้วเนี่ยแหละครับ
เออ มาเล่ารถมา
หมดแก้วครับหมดแก้วครับจะไปแล้วครับหมดแก้วหมดแก้วนะครับหมดแก้วครับ เจอกันครับพี่
ครับผม
ไหวไหวไหวครับ
ถ้าไม่อยากให้เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้น สุราเป็นเหตุทะเลาะวิวาทและอาชญากรรมนำไปสู่ความพิการได้ ด้วยความปรารถนาดีจาก ยูดีรีทวินโปรดักชั่น
ทุกคนรู้หรือไม่ครับว่าเมาแล้วขับรับโทษอย่างไรบ้าง ตามพรบจราจรทางบกปีพุทธศักราช 2522 มาตราที่ 43 ได้ระบุห้ามไม่ให้ขับรถขี่รถในขณะเมาสุรา หรือของมึนเมาอื่นๆ และมีการเพิ่มโทษให้หนักขึ้นกับพรบจราจรทางบกฉบับที่ 7 ปีพุทธศักราช 2550 โดยได้กำหนดโทษของการเมาและขับ แบ่งตามข้อหาได้ดังนี้ 1. เมาแล้วขับ หากผู้ใดเมาแล้วขับ มีโทษจำคุก 1 ปี ปรับตั้งแต่ 10,000 ถึง 20,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ นอกจากนี้ศาลยังสามารถสั่งพักใช้ใบขับขี่ไม่น้อยกว่า 6 เดือน หรือเพิกถอนใบขับขี่ไปจนถึงยึดรถที่ใช้ไม่เกิน 7 วัน 2. เมาแล้วขับ เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่ร่างกายและจิตใจ ผู้ใดเมาแล้วขับ และเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตราย หรือได้รับบาดเจ็บทางร่างกายและจิตใจ มีโทษจำคุก 1 ถึง 5 ปี ปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และศาลสามารถสั่งพักใช้ใบขับขี่ไม่น้อยกว่า 1 ปี หรือเพิกถอนใบขับขี่ได้ 3. เมาแล้วขับ เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัส ผู้ใดที่เมาแล้วขับรถชนผู้อื่นจนได้รับอันตรายสาหัส เช่น สูญเสียอวัยวะ หรือทุพพลภาพ จะมีโทษจำคุกระหว่าง 2 ถึง 6 ปี ปรับตั้งแต่ 40,000 ถึง 120,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และศาลยังสามารถสั่งพักใช้ใบขับขี่ไม่น้อยกว่า 2 ปี หรือเพิกถอนใบขับขี่ได้ 4. เมาแล้วขับเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย แต่หากผู้ใดเมาแล้วขับรถไปชนผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย มีโทษจำคุกตั้งแต่ 3 ถึง 10 ปี ปรับตั้งแต่ 60,000 ถึง 200,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และศาลสามารถสั่งเพิกถอนใบขับขี่ได้ อยากให้ทุกคนตระหนักและคิดไตร่ตรองให้ดีว่า การเมาแล้วขับมันมีแต่ผลเสีย หากเกิดเหตุไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขอะไรได้ อย่างไรก็ตาม เมาไม่ขับดีที่สุดนะครับ
I'ma just rap a bunch of stupid shit, and we just take whatever the fuck we're gonna use. Diablo, mami, está buena, mira tú está buena, tú pareces blanca, parece morena, si te agarro, yo te agarro, te llevo pa, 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 pa.